กินบอนชอนกัน วันหยุดนี้พวกเราก็มาหาอะไรกินกันนะทุกคน นี่โค้กซ่าๆกันเลยโอ้ เมนูแรกของเรามาแล้วก็คือหมูย่างเกาหลีนะทุกคน อร่อยมาก น้องอ้วนชอบมาก น้องหยอยก็กินเก่งด้วย อันนี้มาชิมกันเลย เอาหมูใส่ลงไปเลย กิมจินิดนึง
กิมจิ
นี่ เหยาะเหยาะซอสซอสน้ำมันงาเข้าไปเลย ชิมเลย รสชาติอร่อยมากค่ะ
โอ้ตะเกียบ
ตะเกียบมาแล้วใช้ส้อมนะจ๊ะทุกคน นี่น้องอ้วนชอบมาก น้องอ้วนกินไม่คุยกับใครเลย น้องอ้วนอร่อยอร่อยมาก ใช้มีดด้วยจ้าเก่ง ส่วนน้องหยอยกินกิมจิเป็นด้วยนะจ๊ะ เก่งค่ะน้องหยอย น้องหยอยกินเป็นทุกอย่างเลยจ้า นี่น้องอ้วนอร่อยอร่อย แอบถ่ายเด็กอ้วนกินจ้ะ ทุกคนรักพี่สองมาก พี่สองพามากินแต่ของอร่อย น้องอ้วนบอกว่าพามาอีกนะ อร่อยดีอ่ะ นี่เมนูที่สองมาแล้ว บอนชอนโรเซ่ชีสบูเดจินะทุกคน แต่ละชื่อนะจ๊ะ พอดีว่าบ้านไม่ได้อยู่ที่นั่น เรียกไม่ค่อยเก่งเลย อันนี้ระหว่างรอมันเดือดนะจ๊ะทุกคน เราก็จะมาทำข้าวปั้นจูม็อบบับนะจ๊ะ นี่ ในข้าวก็จะมีไข่ มีหอมใหญ่ มีไข่กุ้งนะจ๊ะ แล้วก็มีซอสอะไรสักอย่างหนึ่ง คลุกเลยจ้า คลุกทุกอย่างให้เข้ากันนะจ๊ะ เหมือนคลุกข้าวมาเลย <laughs> เหมือนคลุกข้าวให้ก่อนย่าเลยจ้า ตอนนี้ในหม้อก็เดือดแล้วจ้า เมื่อเราคลุกทั่วแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่สาหร่ายลงไปนะทุกคน เริ่มจะทั่วแล้วจ้า คลุกยากนิดนึงจ้า
ถ้าไม่อร่อยเพราะมึงนะคะ
คลุกก่อนนะจ๊ะ คลุกแล้วก็ใส่สาหร่ายลงไปเลย แล้วก็คลุกคลุกคลุก แล้วก็ปั้นปั้นปั้นไม่เป็นจ้าทุกคน ไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะจ๊ะ เริ่มจะเละเทะจ้ะ เละเทะแล้วจ้ะ โอเค ไปชิมกันเลยโอ้ ก็อร่อยนะจ๊ะขี้มือตัวเองนี่ต่อไปก็จะเป็นไก่กรอบบอนชอน fries cheese dipper นะทุกคน ไก่อันนี้อร่อยมากจะเด็กๆชอบ แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะจ๊ะ นี่ทุกคนชอบมาก อันนี้เราก็จะมากินแล้วนะจ๊ะบอนบอนชอนโรเซ่ชีสบูเดจินะจ๊ะ อันนี้พี่สองกับพี่ไอชอบนะจ๊ะ พี่กวางไม่ค่อยชอบเท่าไหร่จ้าไม่ชอบกิน ไม่ชอบกินอะไรนะ ผักมันอะ กิมจิอะจ้า นี่พี่สองจะซูดแล้วนะ อันนี้พี่สองพี่สองพร้อมซูดมากพี่สองกับพี่ไอชอบกินกิมจิ พี่กวางไม่ชอบเลย แต่ก็กินได้จ้า พี่กวางชอบไก่ทอดมาก ไก่กรอบบอนชอน fries ซอส dipper พี่กวางชอบเมนูนี้ จัดไปสองคอนโดเลยจ้ะ โอ้โอกำลังจะซูดแล้วจ้ะ อันนี้ชิมจ้า บอกได้เลยว่า ปากพองจ้าทุกคน ไม่สนใจสู้จ้าร้อนเกือบตายไปเลยสู้คิดไปเลยจ้า ลืมนึกไปว่าหม้อมันเดือดจ้า เอาใหม่อีกรอบ เอาใหม่อีกรอบก็ซูดไม่ได้อยู่ดีจ้า ปะโพงไปข้างหนึ่งเลยจ้า แต่ก็กินได้อยู่นะ ส่วนพี่ไอก็ชอบมากกินถ้วยเคลอะมากถ้วยพี่ไอแบบ เคลอะคระมากเลยสู้ชีวิต นี่มากินเลยไก่กรอบบอนชอน fries cheese dipper นะจ๊ะ จิ้มซอสไปนิดหนึ่งจ้า อันนี้ซอสเผ็ด ซอสอะไรไม่รู้แต่ว่ามีรสชาติเผ็ดน้อยๆเผ็ดๆหวานๆชอบอันนี้อร่อย น้องอ้วนกินข้าวกับไก่ทอด สองถ้วยเลยจ้า ข้าวไม่พอมีข้าวเหนียวน้องอ้วนก็เอาจ้า นี่ดูน้องอ้วนกินจ้า อร่อยยกนิ้วจ้า เยี่ยม อ้วนเยี่ยมตลอดจ้า กินไปสองคนโดเลยจ้าอ้วนอ่ะ อ่ากลับมาที่พี่สองก็ชอบนะจ๊ะทุกคน enjoy กับการกินวันนี้มาก สนุก แทบจะไม่ค่อยได้คุยกันเลยจ้า อร่อยหิวด้วย อร่อยด้วยผสมกันไปเลยจ้า กินกันไปเลยจ้า จุกๆจ้า นี่ โอ้โอ้โอ้ อ้วน ยังร่อยอ่ะ กินไปกี่คอนโดจ้า
สองคนดู
อร่อยไหมจ้า
อร่อย
จ้า ในถ้วยน้องหยอยก็เต็มไปหมดเลยจ้า น้องหยอยกินเป็นทุกอย่างเลยจ้า ทั้งข้าว ทั้งเฟรนช์ฟราย ทั้งไก่ทอด ทั้ง บอนชอน บูเดจิกิอะไรของน้องหยอยเต็มไปหมดเลยจ้า นี่จ้า ข้าวสวยหมดข้าวเหนียวเลยจ้าของน้องอ้วนจ้า ต่อไปเลยจุกๆจ้า เช็คบิลเหงื่อแตกกันแน่นะจ้าวันนี้จ้า เอออันนี้พี่ไอซ์ขอชิมไก่บ้างจ้าอ่า แหมสมบัติสำนวนถูถูอยู่จิ้มลงไปเลยตา ชาที่ตาย <laughs> จ้ากินได้มันคำใหญ่ๆมีคนพากย์อยู่ข้างๆแต่พี่สองด่าหัวกูเลย นี่เริ่มอิ่มจ้ะทุกคนอิ่มแล้วสนุกมีความสุขมากเลยวันนี้ วันนี้ก็กินอิ่มมีความสุขเดินเล่นซื้อของใช้นิดหน่อย เอ้ความสุขของเรานะจ๊ะไม่ต้องรวยล้นฟ้าแค่มีความสุขในทุกๆวันจ้า อิ่มแล้วเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ ฝนตกด้วยบาย
เตรียมมาแล้วไว้ที่บ้าน